ที่สองนะครับ เมนูพิสดาร น้ำมะพร้าวต้มอะไรครับคุณว่าน
ต้มข้าวครับ
ต้มข้าวไหมเพื่อนข้าวต้มอ่ะเพื่อนไม่เคยกินเหรอ
ข้าวต้มน้ำมะพร้าวอยากรู้เหมือนกันมันจะแดกได้หรือเปล่าใช่ไหมน้อง เออ
น้ำใส่ก็
วันที่สองนะฮะ
เฮ้ยแล้วมึงเอาเพิ่งเอาผักใส่ทำไมวะ
ดับกลิ่นมะพร้าว
ดับกลิ่นมะพร้าวเขาก็รอน้ำเดือดก่อนดี
แล้วมึงจะเอา เออ
ไม่เป็นไรเพื่อน
ดับกลิ่นมะพร้าว แล้วมึงอยากให้มันมีกลิ่นมะพร้าวเนี่ยนะ
รสชาติมะพร้าวอ่า
เอา
ไอชิบหายแล้ว
<laughs> เดี๋ยว
ไอชิบหายแล้ว
น้ำมะพร้าวใส่ เอาผักใส่เพื่อดับกลิ่นมะพร้าว
อืม
แล้วก็ มึงเอาน้ำมะพร้าวใส่ทำปะอะไร
รสชาติมันนะ
รสชาติน้ำมะพร้าว
เราไม่มีน้ำตาลไงเพื่อน
อ๋อโอเคครับ กูจะบอกเหมือนกันว่าหมูกูไม่มีน้ำจิ้ม
แต่เราดำรงอยู่ได้
<laughs> โอเคครับผมก็จะรอดูเหมือนกันครับ
เราไม่ตายเลยเราไม่ตาย
ตอนเอาข้าวใส่นะครับ
ที่จริงเราเอาผักใส่ทีหลังเพราะมันจะเปื่อย
เปื่อยยี่เปื่อยยี่มีรส
โอ้
นี่สุดยอดเปิดพิสดาร
เฮ้ยกินเต็มที่เพราะพรุ่งนี้เราจะไปหาของใหม่
เมื่อหาของใหม่พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าไปสอบครับ
ตื่นเช้าหกโมงเลยนะบัตรสอบมาเหี่ยอยู่ไหนมูไอ้
บัตรสอบ
ถ้าแบบบ้านบะหว่านกับห้องโยอ่ะ
บัตรนั่นบักเกียว มันเอาไว้แค่ดูห้องดูอย่างอี้มาได้
นะบอกห้อง
อืมเดี๋ยวกับ
เริ่มเริ่มจะมีปัญหา
โอเค ขอโทษ
ไม่หายวะ เอาหมูใส่ไหมหมูยัง
ยังยังยังหมูใส่ไม่ไม่ใส่ก็
ไอ้เฮียงรักไก่แดกก่อน อ่ะ อิชิตันเพื่อสุขภาพ
เอารถรถตู้ไหนมาเลย
ว่าอะไรมาแดกดิ
เฮ้ยแล้วนี้คืออะไรวะ
ไอ้ก็คือจีนส้มครับจีนส้มควายกินป่ะ
เอาใส่ไหม
ไม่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 
อย่าอย่า
จีส้มควาย
จีนส้ม
มา ควาย
ไม่อร่อย มันไม่อร่อยหรอกเพื่อน
ไปจีนส้มอะไรวะจีนส้มหมูเออเออจีนส้มหมูไม่ต้องใส่
แล้วนี่เราอะไรอยู่ นี่เราอะไร
อร่อย
หมูซับหมูต้มเดี๋ยวใส่นี้
โอเคโอเคพอแค่นี้ก่อนนะฮะเช้าล็อกเดี๋ยวเราดูตอนแดกกันแล้วกัน